รูรั่วเราต้องอุดรูรั่วอะไรถ้าอยากเห็นเมืองไทยพัฒนาขึ้น อย่างผู้นำต้องมาจากการเลือกตั้งใครอยากเป็นบ้างยกมือขึ้น ให้ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงกุมากุบังเหียนชีวิตประชาชน จะปกครองระบอบประชาธิปไตยจะเล่นแบบไทยไทยหรือระบบสากลก็เลือกเอา
อาจารย์เจตคณะกรรมการกลางกำลังจะไขกุญแจเปิดตู้เพื่อทำการนับ คะแนนแล้วนะครับ เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว ดีใจให้ทำอะไรนะ ดีใจตบมือนะครับดีใจตบมือไม่ชอบก็ตบมือนะครับพร้อมจะนับคะแนนที่หนึ่งยังคร พร้อมนะ คะแนนแรกดูซิว่าจะเป็นของใครนะครับ ใบที่หนึ่ง บัตรดี เบอร์หนึ่ง บัตรดี เบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สาม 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 บัตรดีเบอร์หนึ่ง งดออกเสียง บัตรดีเบอร์สาม งดออกเสียง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์หนึ่ง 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 บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สอง บัตร เบอร์สอง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้ขอโทษครับงดออกเสียง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สอง งดออกเสียง บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์หนึ่ง งดออกเสียง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม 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 บัดดี้เบอร์สอง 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 บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง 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 บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1 2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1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 บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2งดออกเสียงบัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3
เสร็จกี่โมง
บัดดี้เบอร์2
3 โมงเลิกพอดี
บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์ 3
พี่มาบอก ไม่ต้องกลัวไม่ได้ทำงาน
งดออกเสียง
ได้
ตอนนี้ตัวแทนว่าที่ประธานนักเรียนทั้ง3คน ช่วยนับคะแนนด้วยนะลูกตรวจด้วยว่าถูกต้องไหม เรามีชื่อ นักเรียนทั้งหมด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด416คะแนนนะครับมี416คน นะ ตอนนี้มีคนขาดเรียนอยู่ประมาณ 6-7 คนด้วยกันนะครับมีคนขาดเรียนอยู่นะบางคนก็ป่วยบางคนก็เดินทางไปต่างประเทศนะ ตอนนี้กรรมการ กำลังรวมคะแนนอย่างเข้มงวด เอาละครับคะแนนอย่างเป็นทางการขึ้นมาแล้วนะครับโดยควบคุมคอมพิวเตอร์โดยอาจารย์สุธีรา ลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งได้คะแนน187คะแนน หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองหมายเลขสามครับหมายเลขสามได้คะแนน99คะแนน อันดับสองครับและหมายเลขสองได้คะแนน86คะแนนได้อันดับสามครับ มีผู้ งดออกเสียงคนเลือกเบอร์2 86และเลือกเบอร์3 99คน ตัวแทนเลือกลงได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครตอนนี้กรรมการกำลังตรวจคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง หลังจากใช้ลูกคิดรางแก้วของอาจารย์เอแล้ว ตอนนี้ช่างภาพสื่อมวลชนไปนะฮะ มีกรรมการชอบเข้าข้างด้วยนะฮะ มีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 197.6% นะครับโอ้โหใช้คะแนนเกือบหมดเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เรา ได้ตัวเห็นตัวเรียบร้อยแล้วขอเชิญผู้สมัครทั้ง3คนยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าว นี่แหละครับคนที่เราเลือกแล้วนะครับบางคนก็คะแนนไม่พอบางคนก็คะแนนพอเป็นตัวแทนของเรานะครับเลือกจาก ขอให้พี่มายก่อนก็แล้วกันนะครับพี่มายอยากจะขอบคุณอะไรกับน้องๆทั้ง86เสียงที่มอบความไว้วางใจให้กับพี่มายพี่มายอยากจะคุยขอบคุณน้องๆเชิญครับ
ขอบคุณน้องๆและขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ไว้ใจพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่นี้ครับอยู่นี้ครับ พี่เมธนะครับพี่เมธอยากจะบอกอะไรน้องๆนะครับทุกคะแนนเสียงมีความหมายไหมแล้วก็จะเอาคะแนนเสียงทั้ง68 99ของน้องไปทิ้งหรือเปล่านะเชิญครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันโหวตเบอร์ 3ครับผมครับ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนเบอร์3นะครับขอเสียงตบมือกับ2คนอีกครั้งหนึ่งครับ และใครอยากฟังเสียงประธานนักเรียนของเราบ้างตบมือ ไม่เอาตบมือไม่จับกรี๊ดดังๆ อ๋ออ้าวพออ้าวเชิญประธานนักเรียนครับ
พี่ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ ที่เลือกเบอร์1แล้วก็พี่จะทำตามนโยบายที่พี่พูดมาทั้งหมดอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับแล้วก็ ผู้ชนะนะครับมีช่อดอกไม้สวยๆมอบแสดงความนะครับให้กับ ทั้งสองคนนะครับที่ร่วมกัน ลงเลือกตั้งกันมาครับ จ้ะ มอบให้ใครก่อน ทั้งสองคนเลยนะครับ ครับแล้วก็เชิญ นางสาวไทยนะฮะ
เชิญอาจารย์นรันนะคะ เป็นตัวแทนของผู้อำนวยการนะคะ รับ มอบเกียรติบัตรกับ ช่อดอกไม้ให้กับ ประธานนักเรียนของเราคนใหม่นะคะ ตบมือดังๆด้วยนะคะ แล้วก็ช่อดอกไม้ด้วยค่ะ ตบมืออีกครั้งหนึ่ง
มีอะไรอีกไหมครับใครอยากจะถามอะไรพี่กิฟต์ไหมครับ ใครอยากมีคำถามอะไรมาถามนักเรียนไหมประธานนักเรียนเราไหมครับ คนนี้จะถามว่าอะไรคะ ถามอะไรนะครับ เอริโก้ถามอะไร จีน่าถามอะไรไหมคะ โอ้จีน่าเขาเชียร์มากเลยเชียร์พี่กิ๊ฟมาก